สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูพิมพ์อีกครั้งในแบบทดสอบภาษาอังกฤษฉบับที่ เจ็ด นะคะ อันนี้ฉบับที่ เจ็ด แล้ว มาดูกันเลยว่าภาษาอังกฤษฉบับนี้ยากง่ายขนาดไหน มาดูกันค่ะ มีแค่ สาม ข้อเองง่ายมาก อันดับแรกนะคะ หนูจะต้องอ่านทุกคำให้ออก อ่านทุกคำหมายความว่ายังไงก็คือคำนี้หนูต้องอ่านได้คำนี้หนูก็ต้องอ่านได้ คำนี้ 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 และทุกทุกคำ หนูจะต้องอ่านให้ได้นะคะ และสุดท้ายหนูจะต้องนำมาเขียนเป็นประโยค ให้ถูกต้องแค่สองอย่างนี้เอง พร้อมหรือยัง อันดับแรกครูพิมพ์จะสอนทุกคนอ่านก่อนนะ สอนอ่านก่อนดูกันที่ข้อหนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งคำแรก ออกเสียงตามนะคะ food table the on อีกหนึ่งครั้งค่ะ food table the on food table the on ต่อไปเรียงประโยคให้ถูกต้องจากคำที่ครูพิมพ์พูด Food on the table Food on the table ใครเรียงได้เขียนก่อนเลย ใครเรียงไม่ได้ มาดูเฉลยกันค่ะ Food on the table มีตัวไหนบ้าง Food on the table เรียบร้อย ต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองอ่านพร้อมกันค่ะ a microwave นี่ อันนี้นะ microwave สามพยางค์เลยคำนี้ ต่อไป is this this นะคะคำสุดท้าย เอามาอีกหนึ่งรอบ พร้อมกันค่ะ ไป a microwave is this ต่อไปมาเรียงประโยคค่ะ ฟังครูพิมพ์แล้วเรียงเองก่อนรอบแรก This is a microwave. This is a microwave. ใครเรียงได้เขียนเลย ไปกันค่ะ เขียนพร้อมกันกับครูพิมพ์เลยก็ได้ มา อันนี้ครูพิมพ์จะให้เห็นตัวหนังสือด้วยเนาะ หนูจะได้มองเห็นด้วย ขึ้นต้นต้องตัวพิมพ์ใหญ่เสมอนะคะเด็กๆ This Is a microwave นะคะ This is a microwave ต่อไปข้อสุดท้ายแล้ว ง่ายมากที่สุด ง่ายมากที่สุด บางคนบอกหนูอ่านได้แล้ว ใช่ไหม มาดูข้อที่สาม อ่านพร้อมกันค่ะ Chopsticks chopsticks use I can อีกหนึ่งครั้งค่ะ Chopstick use I can สี่คำง่ายมาก Chopstick use I can เรียงอย่างดังนี้ค่ะ ฟังตั้งใจฟัง I can use chopsticks. I can use chopsticks. ใครเรียงได้ โห เขียนแล้วใช่ไหม มีคนบอกโหง่ายมากเลย เขียนแล้วเสร็จแล้วเรียบร้อยไม่ต้องดูครูพิมพ์เขียนเลย แต่ครูพิมพ์ก็จะเขียนให้ดู I I เขียนแบบนี้ก็ได้นะคะ ตัวพิมพ์ใหญ่ เดี๋ยวครูพิมพ์เขียนดู หนูจะเขียน I พิมพ์ใหญ่แบบนี้ก็ได้ หรือจะเขียนแบบนี้ก็ได้ ไม่ผิดค่ะ เขียนได้ทั้งสองแบบ I เมื่อกี้ครูพิมพ์พูดอะไรคำที่สอง ใครจำได้ I can ใครตอบได้เก่งมาก I can use use อะไรอ่ะ เปิดอ่ะ เปิดให้ดู I can use chopstick อะไรเนาะ chopstick ใครจำได้มั่งเอ่ย chopstick แปลว่าตะเกียบนะคะ I can use I can use chopstick แปลว่า ฉันสามารถใช้ตะเกียบเป็นว่างั้นเถอะ ฉันสามารถใช้ตะเกียบได้ เสร็จแล้วเรียบร้อยง่ายมากๆเลยใช่ไหม ขอให้ทุกคนตั้งใจฝึกซ้อมนะอ่านี่ แล้วก็ขอให้ทุกคนสอบผ่านทุกคนเลย บ๊ายบาย โอ้โอครูพิมพ์แปลให้ฟังดีกว่า ข้อที่หนึ่ง Food on the table แปลว่าอาหารอยู่บนโต๊ะ ข้อที่สอง This is a microwave แปลว่า นี่คือไมโครเวฟหนึ่งเครื่อง ข้อที่สาม I can use chopstick แปลว่าฉันสามารถใช้ตะเกียบได้ ง่ายไหม เรียบร้อยไปสอบกันให้ผ่านนะทุกคน